สาธุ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 ปูตาปูภูมิปูปูปูที่สมองจะวันจะสร้าง
กดเลยจ้ะโอเค อืมต้องหกเก้า
หกเก้า
เออมาอืมกันก็ไอเรื่องผู้อะไรบอกอืม
สาธุสาธุครับปู่
นี่มนปู่ตาปู่คือพระเขาปู่ผู้ปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าชั้นเจ้าบ่ายเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือพระคือว่าทุกพระองค์อืม มือคือเป็นวิธีเช่าคือเรื่อง
ครับปู่
วันที่ยี่สิบคือ พอรอท้องห้าหกอืมมือนี่ใกล้เรียกส่วนก็โมใกล้แล้วก็เริ่ม
ครับปู่
คือพอบ่มือกับเงินเฮ็ดตรงเงินมาการใช้ที่กระถินเครื่องเดียวรวมกับบ่ได้ว่าหรือ เนาะ
ครับปู่
ก็ทำกระถินครั้งเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
มันหลายวัดอืมเมื่อคู่กัน ปัดกูปัดไก่มันหลายอย่างอีพอก็ถือกันหลายเงินถือเป็นร่างหรือว่าค่ะถือได้มาคือรู้หนึ่งว่าค่ะอืม
ครับปู่ครับ
เนาะ เออเงินหน่อยมันก็เฮ็ดบ่ได้หรืออีพอบุญกระถินก็ได้บุญในหรือมหา กระถินบุญประจำปีเนาะเนาะ
ครับ
เออบุญไร้ใช้เงาบุญไร้ใช้กวางจังได้มาเฮ็ดบุญเออจังได้มาพอพบกันบุญเท่ามือจังได้มาพอพบหน้าอืม ขั้นบุญบ่พามา บ่ได้ฮอดถึงหน้ากันผู้เด้อยืม
ครับปู่
ทุกคนต่างสืบต่างแดนผู้เด้อแต่ว่าลูกหลานพออยู่ต่างจังหวัดลูกไก่ลูกไก่มารวบรวมมาเห็นหน้าเห็นตาคาดหน้าคาดตากันทุกผู้ทุกคนหักกันไว้ดีกว่าช่างกันเด้อลูกเด้อ เออจะไปกินแรงแข้งไก่จะไปเครียดโค้งอมฝาดกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเราเกิดมาเป็นมนุษย์ถูกแค้นกับประเสริฐแล้วเออขั้นห้าว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะเริ่มก็คือเกิดเป็นหมูหมากาไก่รู้ทั้งใหญ่เนาะ
ครับปู่
ก็คือเผาภาษากันรู้เรื่อง อันนี้เราเป็นมนุษย์เราพูดภาษาคนรู้เรื่องเราพูดภาษากันรู้เรื่อง เออเว้ากับหูเรื่องรู้เออแต่พอนี่ก็ยังหูเรื่องลูกหลานเว้าหยังก็ได้ เอออาคือฐานจิต ลูกไก่ลูกไก่พ่อก็รับรู้นะลูกนะไม่ใช่ไม่รู้คนทำบุญกับไม่ทำพ่อก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้เฮาเฮ็ดอิหยังเฮารู้แก่จิตเฮารู้แก่ใจของเฮาเองเออบ่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นมาอธิบายใช่หรือไม่เองอืม
ครับปู่
เออเฮาเป็นอะไรก็ช่างเถอะขอให้เราเป็นคนดีในสังคมก็พอ อย่าไปกีไปปนอย่าไปขาร่างปั้นแข้งอย่าไปรักเล็กขโมยน้อยเป็นงั้นคือเบาโดนยืมแว่นตาบ่เห็น
อืม
เออแต่มันเปิดจังไรก็เริ่มบ่ได้อ่านหนังสือก็ได้แต่จะเว้าอย่างเดียวเพราะว่าแว่นตามันคู่บ่ใช่เออถึงจะไปตัดไม้กระบ่ใช่หานกระบ่ใช่หนาน
ได้หาที่ปู
พวกคือเกิดมือคือผักขังคือทั้งหัวมืออยู่ไปเรื่องมามาใช้ตาอืมก็มันอีหยังหรอกลงลงลืมลืมเขาแต่ก็ได้ไม่คู่ก็ได้เขาแล้วพ่อได้เขาเลยลืม
ครับปู
เขาแล้วเนี่ยเอาความลืมมานั่งหรือ
ครับ
ลืมมาลืมหลังไม่คู่ก็ลืมหรือหรือลืมว่าเจ้าของอายุหลายนั่นนะ
ครับ
อืมแต่คือมันกับแม่นแหละแต่คือกะอายุบ่หลายมาคู่ก็ได้เขาเปิดขาวทั้งงอยเนาะแต่คือขอยงามงามว่าแค่ขอยประกวดงามงามปุ่นน่ะว่าจะไม่คู่บ่
ครับปู
มันกับเมืองรู้แต่คือร้องเดี๋ยวนี้รู้ไปประกวดร้องเบิ่งรู้อืมมันบ่ได้เรื่อง
ครับ
แต่คือกะอายุสิบเจ็ดมันกับผู้สวยคนงามระดับแม่คู่นั่นน่ะแต่คือน่ะเรื่อง
ครับ
ขาวขาวขาวลืออืมเดี๋ยวนี้มันก็เอกเปเป็นปู่ตาอยู่เนี่ยเออเออจะมาหามักก็มักมาคู่น่ะมักบ่ได้หรือผู้ตาตาเป่าหรือผู้ใดมักน่ะว่าอีพอมักแล้วร้องเพลงคือคือมักปอดเออมักก็คือมักได้มักแบบครอบครองไม่ได้ไม่ได้เรื่อง
ครับปู
บ่ได้เลยค่ะเรื่อง
ครับ
อืมผู้ตาดีตักผู้เรื่อง
<laughs> ครับปู
เนาะ รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
ครับ
ขณะนี้แม่ครูอายุห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะจ๊ะว่าฉันเรื่อง
ครับปู
ต่อไปแม่ครูจะเป็นสาวอีกปีได้ห้าสองว่าฉันเรื่องอืมโอ้ยจะเหมือนเนาะอืมเออผู้บวชบุญมาช่างส่งแตงโมร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามในเพลงร้ายราชดรจะเริ่มขอถวายเครื่องเชื่องรูปเรือหงเออพอไปกูไปใจนางชาดิชาสมจิตหน้ารือราชจึงมณีรัตอารืออามือโคกมือรากมือโคกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเฮ้ยๆแล้วก็รู้ด้วยกันด้วยมันหลายคนลืมอ่านบ่ได้หมดทุกคนหรอกอืม
ครับปู ครับ
เอออันนี้ก็ร่วมบุญมานางชดาพรว่าคือนี่เอาร่วมข้างคือดีให้มือโคกมือดาบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มไว้รวมบ่ได้ลืม
ครับ
นายขนมถูกดินเขาร่วมสร้างมหาเจดีย์เออห้าร้อยบาทค่าสงข้างบุญอีพอเออไปได้ผู้ขาคือเบิกบุญได้งวดนี้เบิกได้ว่าพอวันที่หนึ่งเออนายขนมเบิกแค่เก้าสิบเด้อเด้อลูกเด้อเก้าสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบเก้าเก้าสิบไปจำต่อสิบเก้าเออเข้าร้านน่ะอืมกำเอา นอชอคุณวราวงศ์จะป่ามัดจำค่ากองยาวอีกแล้ววันนี้เก้าร้อยห้าสิบเมื่อวานก็หลายขึ้นคือเก่าหลายขึ้นหลายขึ้นอีกพ่อเก้าร้อยห้าสิบเห็นไหมลูกน่ะหมดเงินนำอีกพ่อเห็นไหมมันบอกเก้าร้อยห้าสิบไม่ออกเลย น้ำก็จะเช้าห้อข้าง มันเฉียบออก ออกตัวไรขึ้น
ตัวใดตัวใดละปู่
หกสิบ
หกสิบ
อืม บ่ได้ค่ะ
ครับ
มือนี่เอามาอีนักกุบระเอาชิบเก็ตชิบเก็ตชิบเก็ตอืมอ่าขอให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกชิบเก็ต อืม ปากหวานคือคือยิ้มเนาะ
ครับปู่
อืมใครแกอยู่นี่คือเว่าเงา
ครับ
อืม เออ ร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามร่วมบุญมาเนาะผ่านมาข้างชมหิมแล้วห้วย หิมห้วยอืม
ครับปู่
อืมอ้าวให้ลูกร้านมือโคกมือราบมือโคกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมากระดืนกระดืนทุกทั่วหน้ารูด รูดเป่ารูดเป่าเรื่องอืม
รูดเป่าสาธุสาธุครับปู่
อืมรูดจะเริ่ม
ครับ
แล้วก็ว่าถือคักอืม อันนี้นายมงคลชัยอืมมิจะยากปัญจรวบรวมบุญมาร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเขียนเรื่องงามคลิปเก่าคือปุ่นน่ะเออไว้ครั้งดังแมวกระท่างมาหาบาทมันก็ได้คุ้มมันท่างละหาบาทนะ ขอให้หอยสังดังแมวได้ห้าบาทคือ อืมทีมงานอาญะ ทีมงานอาญะขิงอืมพร้อมกับหอยสังดังแมว คือไงไงท่างหาบาทอืม หอยสังขอพ่อขอถามเลย อย่างนั้นเฮียบอกหอยสังหาบาท เงินปากผีบอก มันไปคัดเอาเรื่อง
ครับปู่
มันไปคัดให้เดิมๆแล้วก็เออท่านมันเพิ่งก็น่าหาบาทว่าค่ะ
<laughs>
อืมหอยขังดัง อืม เอาพอเสียขึ้นหาบาทคือเก่าเด้ออืม หอยขังดังบาทพอคือบ่ให้บาทคือบาทบ่บ่ให้บาทคือบาทหาบาทคือเก่าเด้อ อ้าวขอให้คือห่างลูกร้านทุกผู้ทุกคนมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกนะอืมเพราะเป็นอย่างหรอก ก็คืออะ ร่วมหมดหาร้อยคือซื้อหาบาทบ่ลืม
ครับปู่
อืม โอ๊ย บ่อยากเขาขันเถียงนะหอยขังเอ้ยอืม เออขออวยพรวันเกิดให้เด็กชายอามือห้าวัดเกินเช่นอืมเกิดวันที่ชาวคือตุลาท้องห้า ห้าหกพวงมาลัยสิบเก้าพวงแสดงว่าเป็นลูกของอีนางอื่นมือใช่ไหมอืมอ้าวขอให้เด็กชายอามือ เออสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเรียนเก่งๆเป็นคนดีของพ่อของแม่ให้พ่อแม่ได้อาศัยพึ่งพึ่งให้สุขภาพแข็งแรง เออ บาดนี้อวยพรให้แม่เขานำเออมือพร้อมครอบครัวให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะ Happy birthday to you เขาเขา Happy birthday ประเทศนอกว่าบ่ปืนลืม
เอาประเทศนอกบ่ปู่
อืมว่าบ่ปืน ว่าจะ Happy birthday เมืองไทยเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าวลูกหญิงมือแห้งเด้ออีนางเอ๋มือเด้อบอกลูกชายพร้อมอามือ อืมเด็กชาย อืมสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อกระเดินกระเริ่ม อืมของไผอีกบัด มือจับพวงมาลัยอันนะอันนะ อันนี้ คุณราตรีบรรเทาแก้วเนาะของครอบครัวพวงมาได้คือเก่าพวง อ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนหน้านะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มจะลูกเด้อ
สาธุ
ทำมาค่ะคือ อืม อันนี้ของใคร
แอค่ะ
เรียกว่าเอ๊ะขอกราบคารวะอีพ่อจะทุ่มทางบุญไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
เออไม่เป็นไรวันนี้อยากได้โชคได้ราบได้โชคได้ไม้อยากขอเงินอีพ่อไปเติมน้ำมันช่วงเช้าชิปเก็ตบาทนะลูกเด้อ
ครับสาธุครับ
เติมชิปเก็ตบาทไปกลับได้ไปกลับได้นะลูกมาทุกมือเนาะชิปเก็ตบาทก็ได้หรอก
ครับ ครับ ครับ
อันนี้นางนักน้อยขอขาทุ่มทางบุญเอาดูดึงมือแห้งแค่ขาดปลอดภัยได้กับว่มดูดอกมือเด้อบ่ตายหรอกกลัวบอกคือเขาขวยมันเหมือนยัง
เบิดแล้วครับปู่
เออเหมือนเดียวเนาะเออร่ำรุ่งดิบัน โอ้ยสมควร
ครับปู่
คือทั้งละอ่ะอ่ะอ่ะ เรื่องแข็งบ่ดีเลยเนาะ ว่าจังไดกับบ่คือ
ม่วน ม่วนคือเก่าล่ะปู่
เออ นี่เนาะ ของร่งลืม
ครับ
น้ำมะพร้าวเอ๋ย ขอให้เจ้าเป็นยาวิเศษให้แม่ครูกินและให้แม่ครูเสียงดีเสียงใช้ใจเกินร้อย ขอให้ถูกหวยนะแม่ครูวันนี้ขอให้แม่ครูถูกหวย พอถือตัวไหนพอมือหนึ่งอีพอขอจะถือไปเฮ็ดให้กอกกระถินว่าค่ะอืม ถือจ่ายเงินเพิ่งว่าค่ะอืมขอพอของดูลืม
ครับปู่
แม่ครูว่าพ่อบอกดีๆพ่อบอกดีๆขอมือหนึ่งเด้อพ่อขอมือหนึ่งพ่อจะขอมือหนามือหนึ่งเด้อพ่อคือโอนให้เพิ่นว่าค่ะนี่ เออ เอาช่วงไหนดี บ่ายเนาะ
ครับปู่
เอาช่วงบ่ายเนาะมันจะเขียนเนาะ
ครับ
บ่ายคือเนาะ
เอาช่วงแม่ครูมักล่ะปู่
มันทุกรอบเยี่ยม รอบสี่โมงห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มครึ่งหกทุ่มครึ่งไม่คู่มากเหมือนวันหนึ่ง
ครับช่วงใดแม่ครูเคยได้หลายๆล่ะปู่
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งสาธุสาธุครับ
สองทุ่มครึ่ง
ครับ
มาขอเดี๋ยวว่าสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
สาธุค่ะปู่
สาธุสาธุปู่
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ครับปู่
ศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง
ครับปู่
เมื่อกับสองเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ครับปู่
อืมเขามีหนาโชคดีทุกคนนะ
สาธุสาธุปู่
อ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงรวยทุกคนเจริญเจริญที่เกตด้ว
ส
สา
ยที่เกตนะ
าธุสาธุ
ธุสาธุ
แม่คุยพักช่วง
แตงโมสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะ หลังจากปู่ตาจบคลิปแล้ว แตงโมกับยิ้มกับเซียวแนวทาง มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้อง เนาะค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะได้ฟังอีกครั้งหนึงค่ะเอารายละเอียดมาให้เนาะค่ะ
มาไปเรื่อยครับ ได้ในเปล่า ครับผม คุณแม่ลำดวนคุณแม่จันเพ็ญครับสวัสดี เอฟ ซี ของแอด <coughs> ยิ้มครับผมทั้งแอดยิ้มแอดไอแตงแตงโมนะครับเนาะอ่าครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม อ่ะแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่า ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะไปรับประทานอาหารเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับเฝ้าไปจัดไปด่วนเด้อครับเด้อครับปู่ตาก็บอกว่าลืมแว่นตาว่าซั่นพอสิใส่จักหา แว่นอยู่ว่าซั่นว่าอ่าหากับนะครับเนาะแว่นตาสายาก็หาศูนย์อยู่แล้วครับอ่าก็เฝ้าจัดเฝ้ากิน
ใส่หน้าหน้ากะหาคือเก้ายิ้มฮ่าฮ่ายิ้ม
ครับนาก็หา อาจจะเป็นหาหาก็ได้ปูแห่งว่ามื้อนี้แห่งว่ารูดเบาอยู่
<laughs> ค่ะ
ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับแล้วก็ความฝันของแม่ครู่ครับอ่ะครับเอาความฝันของแม่ครู่ก่อนครับแม่ครู่เพิ่นก็ฝันครับฝันแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเอากับพิจารณาเอา
ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อครับบางท่านก็รอความฝันของแม่ครู่ครับมื้อนี้แอดยิมก็ได้ถามแม่ครู่ให้แล้วครับก็ได้ยินข่าวว่าแม่ครู่ฝันเนาะครับแอดยิมขอแนวทางให้ เอฟ ซี แน่ครับแม่ครู่ก็เลยเว้าสู่ฟังครับเนาะฝันหลายไก่เป็นดีครับแม่ครู่ฝันว่าครับเจ้าของตัวของแม่ครู่แหละครับเสียชีวิตครับผมเสียชีวิตครับสำหรับอ่าพ่อสอเกิดของแม่ครู่คือพ่อสอสิบห้า
ตาย ค่ะ
ครับอายุห้าสิบเอ็ดปี ครับผมห้าสิบเอ็ดปีนะครับย่างห้าสิบสองแต่ว่า
ค่ะ
งวดนี้มันก็ได้ฮอดห้าเสือห้าสิบสองนะครับงวดนี้มันห้าสิบเอ็ดอยู่
ค่ะ
ครับมันก็ได้ฮอดปีเกิดของแม่ครู่นะครับเนาะแต่ว่าพศ สิบห้า สองพันห้าร้อยสิบห้า
แต่ผู้ใดสิเสี่ยงทายลอตเตอรี่ก็ค่ะ
ครับ ครับก็ไปยิบไปหาไว้
ค่ะพินิจพิ ค่ะ
ครับผมอะไรก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับปู่ตาดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้แม่ครู่อยู่เทิงหัวมึกว่านี่ครับแม่ครู่แม่ครู่ยังบอกว่าโอ้ยอย่าดึงให้หลายเด้อพอเด้อว่าซั่นยังบ่มีเงินอยู่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับปู่ผัดดึงให้เสียงไว้พร้อมเด้ ที่แรกแอดยิมกับทางช่องบ่เห็นได้แตงโมเสียงหกเก้าไว้ เอาไว้ใต้แผงว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับหลังจากทางช่องลงมาจากหัวพี่ค่อยเห็นแม่ครู่ก็ค่อยเห็น
ค่ะ
ครับผมแล้วก็แม่ครู่มาดึงอยู่ข้างล่างอีกยังมีหกเก้าติดขึ้นมาอีกอยู่ครับอ่า
ค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ
ครับเอฟ ซี กับพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขที่แม่ปูดึงให้แม่คู่สิบใบนั่น
สิบใบนั่นก็ค่ะ
คือเก้าสอง
เก้าสองแล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ
แล้วก็เก้าศูนย์ครับผมเก้าสองกับเก้าศูนย์นะครับเด้อการเฮามักเฮาพิจารณาเอามักตัวใดเฮาก็ไปดึงตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าอ่าทางช่องทางทีมงาน หรือว่าทางแม่ครู่ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เข่งเข่งคือกันครับแต่ว่าปู่เพิ่นก็คือว่าล่ะครับให้มันออกพรรษาก่อน
ค่ะ
ครับเฮาก็ค่อยพิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับว่าเนี่ยงวดนี้อาจสิได้เข่งๆ
ค่ะ
ครับปู่เว้าคือเว้าเล่นแต่ว่ามันสิออกอีหลีเด้ครับก็คือยิบดึงให้ยิ้มก็คือสิบเจ็ดดึงให้แตงโมตัวใดครับ
ค่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดเจ็ดเก้าอ่ะเป่าเดี๋ยวนี้นี่ก็ได้เดี๋ยวว่าเป่ามาอีกเรื่องวันนี้ดึงให้ค้าเฮียนนะครับ
ค่ะ ค่ะเฮียนค่ะ ไอ้สองเก้าสองค่ะก็ซ้ำเป่าอยู่ได้ยิ้ม
ครับโอ้ให้ค้าเฮียนในสองเก้าสอง
ค่ะ
พร้อมกับเสียเอกตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับนี่แต่ให้ยิ้มแปดก็โมก็คือแปดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
กับสามหนึ่งเจ็ดครับผมอ่า เอฟ ซี ท่านใดมักน้ำผู้ใดก็ไปยิบตัวนั้นเออเฮาก็ไปยิบไว้
ค่ะก็ตามนี้แหละเนาะค่ะ ตามที่แตงโมจดไว้ละค่ะ
ครับเห็นบ่ครับงวดที่ผ่านมาปูให้คุณทิพวรรณคุณแม่ทิพวรรณคือเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เป็นเลขท้ายสามตัวแบบตรงๆเลย
ค่ะ เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาหรือลอตเตอรี่เนาะค่ะมันก็มีหลายรางวัลค่ะรางวัลท้ายสามโตหน้าสามโตค่ะ
ครับผม ครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับสำหรับความฝันของแม่ครู่แม่ครู่ก็บอกว่าจักสิแม่นบ่แม่นเด้องวดนี้ก็พิจารณาเอาครับ
ค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ
ครับก็ไปให้ยิบไปหาสิบเอ็ดปีอายุเพิ่นของแม่ครู่นั่นแหละกับพศเกิดสิบห้า
ค่ะ
ครับมันตัวเดียวกันครับอ่าหาสองย่างหาสิบสองปี
ค่ะ
ครับแต่ว่าปีเกิดนะครับเนาะปีเกิดก็คือสองพันห้าร้อยยี่ห้าร้อยสิบห้าก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่ากับอายุย่างกับอายุนั้นแต่ว่าเกิดวันที่หกว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เกิดวันที่หกอาจจะหกหนึ่งห้าจังซี่ก็ได้เขาก็พิจารณาเอาครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนครับสำหรับปูตาลืมแว่นตาแล้วครับเนาะก็มีห้าศูนย์แต่ว่าหนึ่งเจ็ดปูบอกว่าอย่าบ่ลืมบ่ได้ที่มื้อนี้ครับสำหรับแนวทางที่แม่คู่ขอใส่บุญกฐินมาซั่นว่า
ค่ะ
ครับคันบ่
ค่ะ สิเป็นช่วงใดเวลาใดเฮาก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ
ครับผมยิ้มกับพยายามถามให้แล้วว่าแม่ครู่มักเวลาใด
ค่ะ
ครับก็ขอให้ปู่ดลบันดาลให้แม่ครู่เวลานั้น
ค่ะ
ครับปู่แม่ครู่บอกว่าสิโอนปัจจัยไปค่าอ่ากฐินเพิ่นเพิ่นได้ส่งกฐินมาแล้วว่าซั่นว่าครับเลยขอนำปู่เฮาครับปู่เลยให้แม่ครู่สองเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์สองเจ็ด
ค่ะที่แตงโมลืมจดเนาะค่ะ
ครับสองเจ็ดศูนย์ยิ้มว่าซั่นว่าแล้วก็ศูนย์เจ็ดสองยิ้มว่าซั่นว่าแล้วก็บัตรปู่สีลงแตงโม
แป๊บหนึ่ง ค่ะ
ปู่บอกว่าอย่าลืมสิบเจ็ดว่าซั่นว่าอย่าลืมเป็นขั้นมาแดงคือเก่าเด้นี่นี่ครับเป็นทะเบียนขั้นมาแดงคือเก่า
โอ้ค่ะตัวอะไรก็ศูนย์
ครับ ศูสองเจ็ดศูนย์
ค่ะ
สองเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
สองเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ก่อนค่ะ
ครับ
สอง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เนาะ
แล้วก็สิบเจ็ด
ค่ะ แล้วก็สิบเจ็ดค่ะ พินิจพิจารณาเอาค่ะ
ครับผม แต่ว่าปู่ก็บอกแม่ครู่สองทุ่มครึ่งนั่นแหละแต่ว่าเขาก็พิจารณาเอาครับอันใดก็บ่แน่บ่นอน
ค่ะ
ครับผมอ่าครับปู่ก็อยากให้เนาะครับเนาะครับเขาก็พิจารณาเอาทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับเพราะว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่มานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับอ่ะแต่โมมียังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะก็ขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกับตัวเลขของปู่ตาบ่ว่าจะเป็นรอบใดเนาะค่ะ
ครับอย่าลืมรูดเป่าด้วยมานี่
ค่ะ
ครับอ่ะกันปูว่าเป่าเป่านะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาการรูดติดไว้
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นแค่แนวทาง
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
ครับผมอ่ะก็
ชม
ครับผมก็
เพื่อความบันเทิงเนาะค่ะยิ้มค่ะ
ครับผม ครับครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกๆท่านก็ส่งส่งส่งมันมานะครับเด้อครับอ่ะอย่าลืมนะครับเด้อความฝันของแม่ครูครับอ่ะแม่ครูฝันว่าครับแม่ครูเสียชีวิตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่าลืมครับพ่อสอเกิดกับสองห้าหนึ่งห้า
ค่ะค่ะ
ครับอายุห้าสิบเอ็ดปีย่างห้าสิบสองครับก็คอยสุขๆมันๆลำลำได้ด้วยสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ